君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
มูลค่าปิดของเซ็ตนะ อยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับ เซ็ตจะลบ จากราคาสุดท้ายไปประมาณ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ แต่ทุกอย่างยังไม่จบนะครับ ต้องรอดูนะครับว่า มันจะจบที่ท่าไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวที่ มูลค่าเกิน หนึ่ง ล้านบาทแล้วสามารถโดดได้หลายช่องหน่อยเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ อีออน แทน ส่วนตัวที่โดดขึ้นมีครับ โมชิ นะครับ เอ็น อาร์ เอฟ Advance นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนดัชนีที่จะโดดขึ้นหรือโดดลงดูตรงนี้นะครับ ถ้าสวยๆจริงๆก็คือคงจะเป็น Advance นะครับ ที่วอลุ่มปิดค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วสามารถขยับเขยื้อนได้หนึ่งช่อง แต่ที่ผมว่าน่าสนใจคือกลุ่มโรงพยาบาลนะ ส่วนตัวนะ กลุ่มโรงพยาบาลจะ ปิดโดดทำไม ไม่เข้าใจทั้งวันไม่เล่น แล้วจะมาปิดโดดทำไมนะครับ รอตลาดปิดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้อยู่ สี่โมงสามสิบแปดแล้วนะครับ ค่อนข้างปิดช้านะ แต่หุ้นที่ปิดโดดหรือปิดกดเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ช่วงนี้บอกเลยว่า ค่อนข้างคำนวณยากนะครับ มีตัวไหนอีก โอ้ ค่อนข้างปิดนานนะครับ ถ้าชอบให้มารายงานช่วงปิดตลาดนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เข้ามาได้นะครับ